นิวเคลียร์เล่าเรื่องบ้าน สิบห้า ล้าน แต่คนโฟกัสที่ใบหน้าเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้ คลิปนิวเคลียร์หรรษาตั้งใจสร้างบ้านหลังใหม่ใช้เวลาสร้างและรอคอยมานานกว่า สอง ปีมาตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แบบถูกใจผู้อยู่แล้ว ซึ่งนิวเคลียร์ก็ได้มาร่วมรายการ หอมกะหอยโชว์ทางทีวีทันเดอร์และเล่าถึงบ้านหลังใหม่ที่ทุ่มงบกว่า สิบห้า ล้านกว่าจะเสร็จสมบูรณ์บอกว่า บ้านหลังนี้ทำมาสองปีเพิ่งเสร็จอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเพชรจ้า วิเชียรแต่ซอยข้างๆซอยถัดไปที่เป็นบ้าน พ่อแม่น้องไทก้าลูกชายสามารถเดินไปมาหากันได้เลย โรงเรียนก็อยู่หน้าหมู่บ้านลูกชายก็จะได้เจอพ่อแม่ทุกวัน ตัวบ้านออกแบบมาคล้ายๆโบสถ์ขาวๆผสมคาเฟ่มินิมอลจะคุมโทนเป็นโค้งๆปูนปั้นคือจริงๆเป็นพื้นที่สนามหญ้าบ้านของพ่อแม่ แล้วไปขอที่เขาสร้างบ้านแยกออกมา เป็นสองชั้นที่มันไม่ได้ใหญ่ แต่มันจะดูโปร่งดูสูง ส่วนเรื่องราคาเกินงบไปมาก ตอนแรกตั้งงบไว้ แปดถึงเก้า ล้าน เพราะเราไม่ได้ทำอะไร เลยมีสปอนเซอร์ด้วย แต่สรุปออกมาก็ประมาณ สิบห้า ล้าน เพราะชอบงานยากงานปั้นโค้งๆที่ต้องใช้ฝีมือซึ่งหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก และหลายคนต่างก็ได้โฟกัสไปที่ใบหน้าของนิวเคลียร์ บอกว่าสวยจนแทบจำไม่ได้เลย อาทินิวเคลียร์หน้าตาเปลี่ยนไปไหม หรือคิดไปเอง จำหน้าไม่ได้ตอนแรกนึกว่าใคร หน้าเด็กมาก หน้าเปลี่ยนจนจำไม่ได้ สวยรวยเก่งค่ะเป็นต้น หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ เกิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นนิวเคลียร์เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย อดีตนักร้องวง จี ที ดับเบิลยู อี เอ็น ที วาย จี ทเวนตี้ ภายใต้สังกัดโมโนมิวสิก หรรษาเป็นน้องสาวของอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์สิริ และมีน้องชายอีกคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์ชื่อเล่นจูเนียร์ ปัจจุบันหรรษาเป็นนักแสดงอิสระ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สองระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือ The Connect มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่นที่ สาม เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เธอเริ่มคบหาดูใจกับวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้าเป็นระยะเวลายาวนาน สิบเอ็ด ปีหรรษาและวิเชียรสมรสกันโดยงานมั่นจัดขึ้นเมื่อวันที่ วันที่ สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ พิธีมั่นตามประเพณีจีนโดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานความรักในครั้งนี้และงานฉลองมงคลสมรสวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดที่โรงแรมแชงกรีล่าหลังจากสมรสจึงเปลี่ยนไปใช้นามสกุล กุศลมโนมัยและใช้ชื่อในวงการว่าหรรษากุศลมโนมัยทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อ ไทก้ามหาสมุทรกุศลมโนมัยเกิดวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที หกปีสี่สี่วัน ด้วยวิธีการผ่าคลอด ปัจจุบันได้เลิกรากับสามีของเธอแล้ว